กราบสวัสดีกันด้วยนะครับวันนี้อยู่ผมมิสเตอร์มาสเตอร์เกมทีวีวันนี้ <laughs> หายใจก่อน <laughs> หายใจก่อนนะฮะแล้วผมจะมาสอน วิธีการใช้ bot Koya นะ Koya อ่านถูกหรือเปล่าไม่รู้ Koya Koya bot นี้แหละ Koya เป็น bot รูปลูฟี่ หายใจแรงชิบหายเลยกู มาวิธีการใช้อันดับแรกกูนะแค่ชี้ลูกศรขึ้นนะสองอันพอใช้เยอะไม่ได้แล้วก็พิมพ์ help ไปปึ้ง แล้วก็ให้ท่านไปดูที่เลื่อนเลื่อนลงมาเลยนะไอ้เรื่อง <laughs> คนใช้คอมมันจะไม่ต้องเลื่อนไง นี่ปุ๊บ กดปุ๊บอาจจะมี command มาให้ให้กดตรง command ตรงนี้เลยกดลิงก์เข้าไปเลย ก็จะมีของ Animation Adventure Fun อ่าผมมาดูที่ Fun ก่อนดีกว่าอย่างเช่นชีต ชีตชีตชีตเฮียอะไรวะ Chinese Chinese อ๋อโอเคกิบ รู้สึกว่า ก็แล้วแต่ท่าน <laughs> ใครอยากใช้มีอะไรก็ใช้ใช้ไปเออ แต่ผมจะใช้แบบคร่าวๆคร่าวๆเลยคร่าวๆเลยคร่าวๆเลยอย่างเช่นเซ่ ปึ๊บปึ๊บอะไรอย่างเนี้ย มาดูที่ image ดีกว่าผมอยากรู้ image มี art beautiful bee bird blue book bazar wingnet cat convert โอเค cat dog earth everywhere export อะ flat flip image food แนะนำ food goodbye get again import invert เกมเอส mirror mirror จะเป็นกระจกนะ mirror mirror เนี่ยเป็นกระจก picture แล้วก็มีโอเคคาร์ดเราบอกอะไรก็ว่ากันไปนะ <laughs> ส่วนวิธีใช้คำสั่งนะก็เลื่อนขึ้นมา จะมีคำว่า usering user กับ เออ user เนี่ยแหละมาดูที่ info ดีกว่า info น่าน่าน่าจะน้อยอยู่แล้ว แล้วก็พวกคำสั่ง moderator ก็คือแบนบอทนิก คีนอะไรก็ว่ากันไปโซเชียล บากะ บากะเฮียแล้ว <coughs> แล้วก็ until เอฟ เค anime show anime info อย่างเช่น anime อ่ะ ผมยกตัวอย่าง anime มาดีกว่า anime อย่างเช่น anime ใช่ไหม อ่ะผมอยากแบบ อยากใช้อ่าบอท anime ก็น่าจะเป็นประมาณนี้พิมพ์อย่างนี้เลยแล้วก็ แล้วก็ใครมันดันรักเฮียอะไรวะ <laughs> ไอ้แบบกูถ่ายคลิปอยู่ แล้วก็ Black Clover อย่างเงี้ย เช่นผมอยากรู้ว่าไอ้เฮีย Black Clover มันเป็นยังไงมันก็ จริงเฮียเดอะแบ็ควิดแบ็ค Black Bullet อ่ะนี่เห็นว่ามันจะมีเห็นว่า Black Clover เห็นไหม easy ถ่ายคลิปอยู่เนี่ย <laughs> ถ่ายคลิปมึงไปเฮ้ยเยี่ยมมึงมาจีบเหี้ยอะไรกันตอนนี้วะ <laughs> ไปที่ message bot ของ Koya ดีกว่า อ่า แล้วก็ โชว์แค่นี้โชว์แค่นี้เอาจริงเอาจริง อย่างเช่นอ่า Fortnite ไอ้เหี้ย Koya bot ไอเนี่ย Google Mega P Studio ยูแบนยูแบนน่าจะ unban นะฮะ Winter YouTube ส่วน YouTube นี่ ใช้บอทใช้บอท search YouTube อะไรอย่างนี้แบบอยากดูคลิปอะไรให้บอท live stream อย่างนี้อ่ะ ก็ได้นะ ก็ได้อยู่ เอาผมมาใช้อาที่ผมมาลืมบอกไปที่ผมมาสอนใช้บอทเนี่ย เพื่อนมันนี่นี่มันให้ทำไอ้เหี้ย อะไรวะ คนทำเป็นต้องมาใช้ ต้องมาสอนเพื่อนนะเออก็เลยทำคลิปมา เพื่อใครที่ใช้ไม่เป็นด้วย อ่าส่วนคาสิโนวันนี้ผมเล่นไม่เป็นว่ะ เอออันนี้อันนี้ใช้ไม่เป็นนะ ส่วน jetpack ก็ ไอ้แจ็คพอตแจ็คพอต หนึ่งนะ เฮ้ยอะไรวะเนี่ย มา everyone everyone everywhere อะไรเนี่ย Adventure New you did not start the your โอเค คือเราจะต้องใช้ คำสั่งนี้ก่อนนะ รู้สึก Adventure New นะ อ๋อ Hello คำคุยอ่ะ นี่กูเป็นอเมริกาอยู่นะไอ้สัตว์ แล้วเขาก็บอกว่าให้ให้เราเลือกสายเราอยากเป็นสายอะไร เออเฮ้ยหน่อย เอาผมเป็น slasher ดีกว่าเออ slasher อ่า เขาบอกเป็น human มิง ลองเล็กอ่า หนึ่ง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  เออ เออเฮียมันมีกลุ่มให้กูด้วยสัตว์เอ้ย โคตรชอบเออดีดีเยี่ยมดีเยี่ยม ก็ถือว่าใช้ได้อยู่นะสำหรับคำสั่ง Adventure New นะฮะ อ่าแล้วส่วนคำสั่ง Jackpot อะ Jackpot เออ อ่ะ เรียกเธอมันอ่าช่างกูแม่งเลยเอาเหี้ยกูพิมพ์เลยเหี้ย ไอ้เหี้ยเกม แจ็คพอต อะไรอย่างเนี้ยอ่าก็ แจ็คพอตมาสี่ ช่างกูแม่งเฮ้ยฮะ ก็จะเป็นอารมณ์ประมาณนี้สำหรับการใช้ bot Koya นะฮะ ส่วนสำหรับวันนี้ก็จะมีเพียงเท่านี้แหละเพื่อนแค่มาให้สอนเฉยๆไม่มีอะไรหรอก เอ้ยแล้วก็ฝากดิสนี่ด้วยดิส ดิสอาร์ดิส Discord ได้นะเออ Discord โปรกายอะไรชิว Discord ช่องเรา เนี่ยมีออฟโวกูหาสมัครออฟโวอยู่เฮียแล้ว giveaway เนี่ย <laughs> ไอ้เหี้ยไม่เข้าใจทำไม giveaway มันถึงมีสองตัวนะแต่ก็ช่างแม่งเถอะ แล้ววันนี้ไปก่อนนะครับสวัสดีครับผม ครับผมครับผมสองรอบด้วย <laughs> เดี๋ยวกูจะไปคุยกับเพื่อนต่อแล้ว